สวดบทนี้เพียงครั้งเดียว ถ้าอยากพ้นเวรพ้นกรรม เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมทันที อย่าลืมนะ เพียงครั้งเดียว เห็นผลทันตา ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สวดบทนี้เพียงครั้งเดียวถ้าอยากพ้นเวรพ้นกรรม เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมทันที อย่าลืม เพียงครั้งเดียว เห็นผลทันตา เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับพระคาถาตัดเวรตัดกรรม จากนี้ขอถอนทุกคำสาบาน บทอธิษฐานขออโหสิกรรม จากสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี พระเกจิอาจารย์ดัง หนึ่งในห้า วัดที่อาจารย์ไพศาล แสงชัย นิมิตพิศวง ท่านได้แนะนำให้ไปกราบไหว้เพื่อแก้กรรม มาแนะนำให้ทุกท่าน และคำขอขมาลาโทษกับเจ้ากรรมนายเวร เราจะได้หลุดพ้นบ่วงพันธนาการสักที บทสวดมนต์ขออธิษฐาน ขออโหสิกรรม และการอธิษฐานจิตมีความเชื่อว่ามาจากสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี พระเกจิอาจารย์ดัง ผู้มีปฏิปทาจริยวัตร อันเป็นที่น่าเลื่อมใส เป็นที่น่านับถือทั่วไป ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นพุทธบูชา ซึ่งได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล หนึ่งในห้าของประเทศไทยนั่นเอง โดยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอันอัศจรรย์ของท่านทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเกิดความเคารพนับถือมาก ท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน ถามว่าการอโหสิกรรมคืออะไร แล้วมีความหมายว่าอย่างไร ก็ต้องอธิบายสั้นๆว่า อโหสิกรรมคือการเลิกให้ผลไม่มีผลอีก ได้แก่ กรรมที่เป็นทั้งกุศลและอกุศลที่เลิกให้พ้น เหมือนพืชที่หมดยางเพราะปลูกไม่ขึ้นอีกแล้ว และหากต้องถามว่าจะต้องอโหสิกรรมจากใครบ้าง ก็ต้องขอบอกว่าขอได้จากทุกคน ทั้งพ่อแม่พี่น้อง หรือบุคคลที่เราไม่เคยเห็นหน้า เพราะก็อาจจะไม่ทราบว่าเราเคยทำกรรมกับใครไว้ หรือไม่ พระคาถาบทต่อไปนี้เป็นคาถาบูชาที่ใช้สำหรับขอขมาพระรัตนตรัย และใช้เพื่อถอดถอนคำสาปแช่งที่ติดมา เพราะเราไม่รู้ว่าเราเคยได้ล่วงเกินใครไปบ้าง ไม่เว้นแต่แม้กระทั่งพระพุทธองค์ พระอรหันต์ พ่อแม่เป็นต้น โดยก่อนสวดทุกครั้งให้ท่านสำรวมกาย ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปะระทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะ ทะวารัตเย นะกะตัง สัพพัง อปะระทัง ขมะทะเมภันเต อุกาสะ ขมามิ ภันเต หากข้าพเจ้าจงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร ด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีครูมีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้า ยินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่ง ในทุกชาติ ทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ต่อมาให้ท่านนึกถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้ท่องพระคาถาเก้าจบดังนี้ ชินะปัญชระ ปริตตังมัง รักขตุ สัพพาทัง ชินะปัจชระ ปริตตังมัง รักขตุ สัพพทา ชินะปัญชระ ปริตังมัง รักขตุ สัพพทา ชินะ ปัญชระ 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 ปริตังมัง รักขตุ สัพพทา หรือจะเลือกท่องอีกบทว่า วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ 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 เมื่อท่องครบเก้าจบแล้ว ให้ท่านกล่าวต่อไปว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกับทุกกัน ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆ ที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน โปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า หยุดอาฆาตจองเวร หมดสิ้นเวรกรรมต่อกันตลอดไป นับแต่บัดนี้ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา สาบาน คำอธิษฐานบนบาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง ขอถอดถอนความอาฆาต พยาบาท คำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากคำสาปแช่งทั้งสิ้นทั้งปวง ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในบุญนี้ จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน จงเป็นสุขทุกเมื่อ เถิด กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม สาธุ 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 ใครที่อยากให้ชีวิตราบรื่น ไร้อุปสรรค พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ลองน้อมนำมาปฏิบัติกันดูนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับบทสวดนี้ สวดเพียงครั้งเดียว ถ้าอยากพ้นเวรพ้นกรรม เจ้ากรรมอโหสิกรรม ให้ทันที หวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่า เราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ